สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกรรมาธิการเพื่อประชาชน วันนี้เราจะไปติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎร ไปพบกับท่านประธานชัยยาพรหมาครับ
วันนี้มีการประชุมของคณะกรรมาธิการนะครับในเรื่องของ แผนบูรณาการในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด มีหน่วยงานที่เข้ามาชี้แจงให้กับกรรมาธิการ ประกอบด้วยสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงสาธารณสุขและก็กรมคุมประพฤติ ซึ่งถือว่า4หน่วยงานหลักแรกเนี่ยนะครับก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะบูรณาการ ในการที่จะ บริหารจัดการเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จะเห็นได้ว่าทั้ง4หน่วยงานนั้นได้รับงบประมาณนะครับซึ่ง มาตั้งแต่ปี 2561 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ และกำลังพิจารณางบประมาณในปี 2564 จะเห็นได้ว่าตัวเลขของงบประมาณนะครับมีสถิติแนวโน้มสูงขึ้น ในขณะที่ประสิทธิภาพของการปราบปรามยาเสพติดและการแพร่ระบาดของยาเสพติดนั้น ยังมีวงกว้างและก็มีการจับกลุ่มยาเสพติดเนี่ยแต่ละล็อตเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งจะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงว่างบประมาณที่ได้รับไปแล้วเนี่ยนะครับมีตัวชี้วัดของการจับกลุ่มและก็การปราบปรามนั้นค่อนข้างที่จะยังเห็นว่ายังขาดประสิทธิภาพอยู่ซึ่งอาจจะมีประเด็นปัญหาต่างๆซึ่งจะต้องมองในมิติที่เป็นภาพรวม วันนี้สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้ชี้แจงและก็ได้มีเหตุผลในการที่จะอธิบายว่าในองค์ประกอบต่างๆนั้นเนี่ยนะฮะซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปราบปรามอย่างเดียวในมิติของการที่จะต้องเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมองเรื่องการป้องปรามและการป้องกันและการบำบัดนั้นเนี่ยจะต้องดำเนินการให้เป็นรูปแบบและบูรณาการอย่างชัดเจน เมื่อก่อนนี้อาจจะมองว่า ผู้เสพนั้นเนี่ยก็คือเป็นอาชญากรนะครับเมื่อปรับเปลี่ยนแนวคิดในเรื่องของว่าผู้เสพนั้นก็คือผู้ป่วย ก็จะมาเน้นในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามและก็การบำบัดซึ่งถือว่าจะต้องใช้งบประมาณและก็ต้องเปลี่ยนแนวคิดในเรื่องของ การบริหารจัดการงบประมาณทางด้านการปราบปรามยาเสพติดซึ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับหลายๆส่วนด้วยกันซึ่งทางกรรมาธิการเองก็เห็นว่า ในรอบแรกของ4หน่วยงานนี้ได้เห็นภาพรวมที่ค่อนข้างชัดเจนว่า งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรไปนั้นเนี่ยนะครับอาจจะไม่สอดคล้องและก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขความแพร่ระบาดของยาเสพติดเนี่ยในเป็นที่น่าพอใจนักซึ่งในรอบถัดไปหรือการประชุมครั้งถัดไปนั้นก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกระทรวงมหาดไทยนะครับและก็กระทรวงกลาโหมโดยเฉพาะในกองทัพต่างๆซึ่งจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ ประสานงานในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดซึ่งเป็นเรื่องที่กรรมาธิการจะได้ติดตามต่อไปนะครับในการประชุมครั้งถัดไปครับ
ท่านประธานชยามีข้อห่วงใยเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำ2ลำมูลค่า 22,500 ล้านบาทไปติดตามความห่วงใยในเรื่องนี้ครับ
ประเด็นเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภารกิจของกองทัพเรือ ผมได้ให้ สัมภาษณ์ไปว่า เราเข้าใจถึงบริบทของกองทัพเรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องหายุทโธปกรณ์ในการป้องกัน ภัยที่เกิดจากทางทะเล แต่ว่าในสภาวะของประเทศที่กำลังตกอยู่ในภาวะที่ประชาชน มีความยากจน แล้วเราเจอสถานการณ์โควิด ระบบเศรษฐกิจที่ซบเซาติดต่อเนื่องกันมาหลายปีนะครับประกอบกับวันนี้นะครับ ผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกยาวนานและก็ไม่ทราบว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ย เมื่อสถานการณ์ไม่อำนวยนะครับแล้วก็สถานะทางการเงินของรัฐบาลเองเนี่ยเราเห็นได้ว่างบประมาณของรัฐบาล รัฐบาลต้องกู้เงินมาชดเชยการขาดดุลงบประมาณติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะครับและในขณะนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของการที่จะต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจจากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ผมอยากจะส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลและกองทัพเรือว่า ถ้าหากว่าการชะลอการซื้อเรือดำน้ำแล้วไม่เกิดผลกระทบ กับความเสียหายกับประเทศเนี่ยผมคิดว่า เมื่อเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นสถานะทางการเงินของประเทศดีขึ้นนะครับและก็บรรยากาศเอื้ออำนวยแล้วเนี่ยก็ไม่ช้านะครับที่เราจะมียุทโธปกรณ์ที่ จะมาใช้ในกองทัพเรือซึ่งผมเห็นว่าในเรื่องของการชะลอในการจัดซื้อและจัดลำดับความสำคัญของการบริหารงบประมาณของประเทศนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น ถ้าหากว่าเรามีสถานะทางการเงินที่ดี เราอยากจับจ่ายใช้สอยอะไรนั้นเราสามารถทำได้แต่วันนี้ในสถานะทางเศรษฐกิจที่เรากำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าการตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลและก็มีความรอบคอบในการบริหารงบประมาณนั้นจะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเหตุผลหนึ่งนั่นก็คือการสร้างความสมดุลทางอำนาจทางการทหาร ในโลกมิติใหม่นี้เนี่ยผมคิดว่าการสร้างความสมดุลทางการเมืองและความสมดุลทางการทหารนั้นเนี่ย วันนี้ขึ้นอยู่กับการสร้างความสมดุลบนโต๊ะเจรจาทางการทูต จะทำให้เกิดความสูญเสีย ผู้คนทรัพยากรน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในมิตินี้เนี่ยอยากจะส่งสัญญาณไปยังรัฐบาล และก็กองทัพเรือว่าอยากจะให้ทบทวนว่าวันนี้ในสภาวะที่ประเทศเราในกำลังประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนี้ เราจะบริหารงบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดในภาพรวมอย่างไรนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องคิดด้วยความรอบคอบมากกว่านี้ครับ
และทั้งหมดนั้นคือกรรมาธิการเพื่อประชาชนในวันนี้ครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบพระคุณและสวัสดีครับ